สวัสดีครับทุกคน น่าสงสัยอีกแล้ว น้ำเพชรอาไทอาจจะเลิกกันจริงๆ เพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า
What deep down I felt for you.
ต่างจับตามองความสัมพันธ์ น้ำเพชร อิสรีย์ และอาไท กลมกิ๊ก หลังรูปคู่หายเกลี้ยง อันฟอนไอจีกันและกันนั้น ยังคงต้องรอความจริงจากทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
Memories and frame a past we simply let be.
หากย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว ควงแขนออกรายการด้วยกัน มีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงเรื่องราวที่ทำให้เกือบเลิกกัน จนหลายคนโยงเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือเลิกกันจริง เพราะเหตุนี้หรือไม่
Feel amazing when I'm next to you.
โดยสาวน้ำเพชรเคยเผยในรายการ คุยแซบโชว์บอกว่าเกือบจะเลิกกัน เพราะถามว่าเราไม่เข้าใจกันแบบนี้ เรายังอยากเป็นแฟนกันอยู่ไหม หลายๆเรื่องราวที่เราไปเที่ยวด้วยกัน เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่น่ารักสำหรับเขา เราก็ถามเขาตรงๆ ว่าเรารู้จักกันขนาดนี้แล้ว ยังอยากจะเป็นแฟนกันอยู่ไหม ยังชอบกันอยู่ไหม เขาก็ตอบว่ายังโอเคอยู่ เขายังไหว อาไทเผยต่อว่า ผมว่าคู่รักมันมีแหละ นิสัยที่ต้องปรับกัน มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ที่บอกว่าเรายังไหว เพราะเราเป็นคนที่เคลียร์กับความคิดตัวเองไว เราโกรธแป๊บหนึ่ง ขอเราไปอยู่ที่นิ่งๆพักหนึ่ง เรากลับมา เรายิ้มแย้มเหมือนเดิม ขอเราไปเคลียร์ความคิดตัวเองพักหนึ่ง
Memories and frame a past we simply let
สาวน้ำเพชรบอกว่ามีแต่รักเขามากขึ้นทุกวัน แล้วกลัวเขาจะไม่โอเคกับเรา กลัวว่าเขาจะยังรักเราเหมือนเดิมไหม เคยคิดจะเจอกันครึ่งทางไหม คุยกันตลอด ปรับกันตลอด ด้วยความที่เขาใจเย็น เพชรอาจจะทำอะไรเร็วมาจนชิน แล้วอยู่คนเดียวมาจน